สวัสดีครับผม KBT Channel เคนบ้าพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยว Jodd Fairs นะครับ ก็คือเราสามารถมาด้วยสถานี เอ็ม อาร์ ที ที่ทางออกที่สองนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึง Jodd Fairs แล้วนะครับ ที่นี่ก็มีทั้งของกินของใช้แล้วก็แบบสิ่งของเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับ ร้านแรกเราก็จะมากินร้านมาการองเคฟนะครับ เพราะว่าจะมีใบให้สั่งพวกนี้นะครับ ครับ แล้วก็ได้มาการองเคฟมากินแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมากินร้านไก่จวบนะครับ นี่ เอาไก่ทอดสามชิ้นครับ
รสชาติอะไรจ๊ะ
รสชีสครับ
นะ
แล้วก็ได้ไก่ทอดมาแล้วนะครับ ไก่จ๊วบ เอ๊ะ ต่อไปเราก็จะมาซื้อเฟรนช์ฟรายร้าน Rocking Egg นะครับ นี่เฟรนช์ฟรายก็มีหลายแบบเลยนะครับ เฟรนช์ฟรายชีสไซส์ M ครับ
แปดสิบเก้าบาทครับรบกวนชำระเงินก่อนนะครับ
นี่เราก็เดินมาเจอร้านพิซซ่าแอนทาปันนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็สั่งพิซซ่าหน้าเปปโปโรนีไปนะ ต่อไปเราก็จะมากินขนมครกไส้ทะลักเลยนะครับ เอาไส้เผือกครับ
ไส้เผือกอย่างเดียวเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็ได้ขนมครกมาแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็ได้เฟรนช์ฟรายชีสมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มชิมจากเฟรนช์ฟรายร้าน Rocking Egg นะครับ เฟรนช์ฟรายนี่ก็อร่อยดีนะครับ แต่ว่าชีสมันเหลวไปหน่อยนะครับ เหมือนเขาจะมาผสมน้ำนะครับ อันนี้ผมให้เจ็ดคะแนนเต็มสิบนะครับ เราก็จะมาเริ่มชิมมาการองเคฟกันนะครับ โอ้โห มีเยลลี่ มีอะไรน่ากินมากเลยนะครับ อืม เคฟมันนี้กรอบหอมอร่อยนะครับ อันนี้ผมให้สิบคะแนนเต็มเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาชิมไก่ทอดชีสกันนะครับ โอ้แบบไก่ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ น่ากิน น่ากิน ไก่นี่ก็อร่อยดีนะครับ หอมๆดี ผมให้แปดคะแนนเต็มสิบนะครับ นี่ต่อไปเราก็จะมาชิมขนมครกกันนะครับ ดูสิ โอ้โห น่ากินมากเลยนะครับ โอ้โห ไส้เยอะมากเลยนะครับ ดูสิ ไส้เพียบ ลองชิมดูนะ อืม อันนี้กลิ่นดีอยู่นะครับ รสชาติก็พอใช้ได้นะครับ ผมให้ หกคะแนนเต็มสิบนะครับ นี่คือพิซซ่านะครับ น่ากินมาก อู้ เป็นไง น่ากินไหมครับ ดูสิ เราก็จะมาลองชิมกันดูนะครับ โอ้โห โอ้โห ชีสยืดเลยนะครับ ชีสยืด อืม พิซซ่าเนี่ยกรอบอร่อยมากเลยนะครับ ผมให้สิบคะแนนเต็มเลยนะครับ
ไม่เว้ยถ้าฉันถ้าไปเกาหลีอ่ะถ้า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 สมมติจะได้ไปอ่ะ
ต่อไปเราก็จะมาซื้อเอ่อไอติมนะครับ เป็นไอไอติม soft cream นะครับ เอาไอติมไซส์ S ครับ
รสอะไรครับ นมช็อกโกแลต
รสนมครับ ครับ เราก็ได้ไอติมมากินแล้วนะครับ เราก็มาลองชิมกันเลย ไอติมนี่ก็หอมหวานอร่อยนะครับ
หอมนม
กลิ่นหอมมีกลิ่นหอมนมนะครับ ผมให้เก้าคะแนนนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้อร่อยมากเลยนะครับ หอมประหลาดดี น้ำสับปะรดภูแลนะครับ อร่อยประหลาดมากเลยนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ
ยี่สิบบาทเอง